พระแม่เจ้านำไทยให้บรรเจิด ทรงก่อเกิดหัตถศิลป์แผ่ไพศาล ทรงเกื้อหนุนลาดลัดอย่างเชี่ยวชาญ ทรงสร้างงานปลดเปลื้องทุกข์สุขทั่วกัน พระเกียรติคุณแซ่ซ้องก้องไพจิตร ทรงประสิทธิ์ประสาทไทยให้สุขสันต์ ทรงเกษมเปรมปรีนิจนิรันดร์ ทรงเป็นขวัญนิกรไทยสุขใจเอ่ย ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพุทธเจ้านายมนสิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี พร้อมด้วยข้าราชการทุกหมู่เหล่า และประสบนิกรชาวจังหวัดจันทบุรี